บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบ ตรงกับวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้ากรรณิการ์ อุทัยเพชร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตลคจตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคขโมคทัง สักเกกาเมจรูเปคิริเสขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตลุวนาคหะเนแคหวัตุเมเขเต ภุมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสาวนากาโลอายัมปทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายาสัพพปานินางปุเรตวะปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวะปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพปานินางปุเรตวะปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังสัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังตุตาวาสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังสัสนายาภิกขุสังคัญจะยันนุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภัสสยามาสิ อัตถโขตาเทวตาเสยยถาปินามภรวาปุริโสสัมปังจิตังวาพาหังภาสาเรยภาสาริตังวาพาหังสมินเจยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภคโตปุระโตปตุระหังสุอัตถโค อัตถโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคถังภาสิ มหาสมโยปวนาสมิงพระเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมัสสมยังทกิตาเยวะอัปราชิตสังคันติอัตโคอัปราเทวตาภคโตสติเกมังคถังภาสิตตลาภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุมกังสุสารถีวะเนตานิคเหตวะอินทริยานิลคันติปันติตาติ อัตโคอัปราเทวตาภคโตสันติเกมังคถังภาสิเจตวาขีลังเจตวาปาลิคังอินทขีลังโอหจามะเมชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมัตตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคอัปราเทวตาภคโตสันติเกมังคถังภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตกมิสันติอปายภูมิปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมยวเทวตา สันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตริหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตริหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกัง มนสิกโรธาภสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยะถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตากิริคะพะลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาวโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสันนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกยาภิกันตาเทวิจานาตภิกโว เตจะอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปตุละหุยานังอนุสานาทัสนังอเปกิ เกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทธสุงอเปเกนัตตมัทธขุงทิสาสภาพุทธาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานาจคุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกยาภิกันตาเทวิชานาตภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตสสาวยคะภุมมากปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง จะสหัสสาเหมวัตตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง จะสหัสสาเหมวัตตายะขานานาติวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังอิเจเตโสรสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสัตตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุลสนิเวสนังปิโยนังสตสสตหัสสัง ยักขานังปยิรูปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปะคะสมิติงวะนังปุริมัญจทิสังราชาทัตตละโถปสาสติคันธพนังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทนามามาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธนังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทนามามาปลาอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังปัจจิมันจทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามาปลาอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังอุตรัญจทิสังราชากุโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังปุริมาทิสังทัตระโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาทัตต สมันตาจาตุโลทิสาทัทธลมนาอถังสุวเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทามายากุเดนทุเวเนนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินุคันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโกเจวติพรุสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสาราชุปิโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสัสจกายกัมพลสัตละอาคูปยคาสยาติภิยามุนาทัตลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสมิติงวะนางเยนาคราเชสหสารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนมัจจปัตตาจิตลาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิปวะหยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธังชิตตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวัสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจาปหาราโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนในหิตวาพลิงเสนางลาหุพัตตมุปากมุงสัมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวะนาง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาสโมจายสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายสติโนทเสเตสตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนามันโตยสติโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนางเวนทูจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปรกิตตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรกิตตานัขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลากาวสูนางวสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัตถากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางอาทาคูสาภูเทวาชลมักสิขาลิวะอริทกาจโรชาจะอุมาพันนิปาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิลาอาคูคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัตถากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนาง สมานามหาสมานามานุสามนุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตสสทากายาสเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัตติโนมุทัมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังสุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะขยหาปโมขาอาคูเทวาวิจักนาสัทธามตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนทนายังอาคาปจุโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัตติโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากัตตกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาวโจตินามาจะอาสวะนิมารจิโนอาคูถาคูปรานิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนวัฒมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒาชาติมัคขีลังโอคตินนมนาสวังทะเขโมคตลังนาคาจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจัปุตไตทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสภคสมิติงวะนางสหัสพามโลกานังมหาพมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทเสถะอิสราอาคูปเจกวัสวัติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาระเสนาอภิกามีปัสสะกนะหัสสะมันทิยังเอถะคณะถะพันธะถะราเกนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรตะโมโวมุญจิตโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตรมัฏหาจักสรังกัตวานเพระวังยะถาปวุสโกเมโคยธนยันโตชะสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวัสเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวาวกิตวานะจักขุมาตโตอมติยิสถาสาวเกสาสเนระเต มาลาเสนาภิกันตาเทวิชานาถวิขโวเตจะอาตปมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายประเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพรหมชยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรสมภีนาเคนธนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขจาชยชยวรุณมุขสาตราชยชยจัมปาทินาคะกุลคันโทกชยชยคัจฉคนนตุรงสุการภุชงสีหะพยคทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณะสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชยชยธรณีสารตินสทาชยชยมังกราตัญญาภวเกชยชยวรุณยักเขชยชยรักขเสสุร พุชเตชา ชยชยพรหมเมนทคนาชยชยราชาธิราชสาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหเรนเทวาชยชยพรหมาสุรโขชยชย นาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนเตโยจักกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปชุนโหกุมารโรทัตรัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาสพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสจะปปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาสพัมมคณามเหสิโนชโยปิชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชามังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตัง สุโหติตังสุขโนสุโหตโตจะสุยิทังปามราจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเท ปทักขิเนเตอัทลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสห สัพเพหิยาติภิ สุนันตุโพนโตโยเท <coughs> โพนโตเยเทวาอัสมิงฐานเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรธายุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโลคาจุปัทถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยมสุตตัง นิยามมสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปินทิกัสสะอาราเมตตะละโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตตโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวารติวิภาชติอุตนิกโรติสพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวารติวิภาชติอุตนิกโรติสพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาธรรมะสัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวารติวิภาชติอุตนิกโรติสพเพธัมมานัตตาติอิธรรมโวจาภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวคเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปะหีนันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังขุปังตังวิธามะนุภโรหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะ กิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสังสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโส ยาสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณจุโธอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเศษสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรัชชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัสสโมสุโขความเข้าใจ เข้าความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจามริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตาธิกายุกาสตาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจายะสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามตินางสามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหาริวาสินี วิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตถะวิหาริมันวิหารมันตเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปสกา กามาจะเทสานิคมาจะอิสราสปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังคัมมะวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธโมธรรมัตตลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัตถยาจะหิตายะจะอัมเหรังคตุสัพธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุณยมาธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนสัพพุทธัสสะสาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุอุทิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทานิงมาตาปิตาจะอัตตละชังนิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตตาจนิทุกขาพยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาโหตุสพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิยา ทานังทาทันตุสัทธายาสีลังลังคตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุขจันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะ ละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จะเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อารมณ์ลุงเหลงได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ